ศาลอาญานะครับให้ประกันตัวชั่วคราวนะครับน้องใบเตยสุธีวันเรียบร้อยแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงเย็นๆของเมื่อวานนี้นะครับต้องบอกว่าหลายคนนะครับก็เฝ้ารอฮะที่จะเห็น
อืม ค่ะ อืม
ใบหน้าค่าตาของน้องใบเตยหลังจากที่ได้รับการประกันตัวออกมานะคุณผู้ชมครับคือไล่เลียงไปแบบนี้แล้วกันนะครับตั้งแต่เมื่อวานนะครับช่วงสายๆนะครับศาลอาญาถนนรัชดานะครับก็มีการนัดไต่สวนคำร้องปล่อยตัวชั่วคราวน้องใบเตยสุธีวันนะครับนะครับในคดีแชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ฟอเร็กซ์ ทรีดี นะครับ ก็มีน้องลุกน้องชายนะครับที่ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสด ห้า ล้านบาทขอปล่อยตัวชั่วคราวไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาคือเอาจริงๆเนี่ยขอยื่นประกันตัวมาแล้วถ้านับเมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเป็นครั้งที่สามแล้วนะ
ครั้งที่สามแล้วคือคุณลุกก็เอาจริงๆนะคะก็เมื่อวานนี้คุยกับนักข่าวบอกก็บอกใบเตยเหมือนกันนะบอกให้พี่สาวอะทำใจ
อืม
ให้เผื่อใจไว้บ้างเพราะตัวคุณลุกเองอะเขาก็เผื่อใจไว้เหมือนกันนะคะคืออยากให้พี่สาวออกมาแต่ว่าสองครั้งที่ผ่านมาก็ชวดไงจนมาครั้งนี้แหละค่ะ
นะครับอ่ะก็เมื่อวานนี้ครับมีน้องชายนะครับแล้วก็คุณพ่อสุรศักดิ์นะครับไปให้กำลังใจนะครับส่วนคุณแม่นะครับก็ เครียดลงกระเพาะฮะเพราะว่ากลัวว่าลูกสาวเนี่ยจะไม่ได้ประกันตัวนะฮะก็เลยยังนอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
ไม่ได้มา แต่เขาบอกว่ามีการคุยกันในกรุ๊ปไลน์แล้วอะค่ะ
อืม
ในกรุ๊ปไลน์ก็มีการแจ้งกันเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่ก็อยู่ในกรุ๊ปไลน์ครอบครัว
ครับหลังจากที่ศาลนะครับได้ให้ประกันตัวชั่วคราวนะครับก็ปรากฏว่าคนในครอบครัวนะครับก็มีสีหน้าที่อ่ะยิ้มแย้มมากยิ่งขึ้นนะคุณผู้ชมครับจากตอนแรกนี่น่าเศร้ากันมาเลยครับ
อืม ค่ะ
ตีราคาประกันอยู่ที่ ห้า ล้านบาทนะครับกำหนดเงื่อนไขก็คือต้องใส่กำไล อี เอ็ม ที่ข้อเท้านะครับห้ามเดินทางออกนอกประเทศนะครับยกเว้นแต่จะได้รับอนุญาตจากศาลนะครับและก็ต้องมารายงานตัวตามนัดทุกๆ สามสิบ วันด้วยนะครับมีรายงานบอกว่าน้องใบเตยนะครับถึงกับยกมือไหว้แล้วก็ร้องไห้ออกมานะครับก่อนที่จะสวมกอดครอบครัวด้วยความตื้นตันใจนะครับที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวออกมานะครับ
หลายคนก็ไปถามกันบอกว่าใบเตยเป็นยังไงบ้างใบเตยพูดอะไรไหมพอศาลอนุญาตให้ประกันตัวคุณลุกก็บอกเลยนะคะบอกได้แต่ร้องไห้แล้วก็ยังไม่ได้คุยกันแต่ก็คงจะดีใจอะเนาะเพราะคุณใบเตยนี่ก็คืออยากออกมากอดลูกเต็มที่แล้วอะค่ะ
นะฮะนอกเหนือจากคนในครอบครัวแล้วน้องใบเตยเองนะครับที่ต้องอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็มีความเครียดมากๆฮะกังวลว่าจะไม่ได้รับการประกันตัวเหมือนครั้งก่อนๆนะครับครั้งนี้นะครับอ่ะหลังจากที่ศาลเองนะครับได้ให้ประกันตัวชั่วคราวออกมานะครับปรากฏว่าน้องชายครับน้องลุกเนี่ยนะฮะโอ้โหปล่อยโฮออกมาเลยคุณผู้ชมครับแล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆคือแน่นอนว่านักข่าวเนี่ยก็พยายามจะสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของลูกของคุณใบเตยนะฮะลูกสาวเนี่ยน้องเวทมนต์นะฮะคือแน่นอนว่าตอนที่
อืม เนี่ย ค่ะ ใช่ใช่ เออ
ใบเตยเนี่ยถูกจำคุกไปเนี่ยเป็นช่วงที่ตัวของน้องเวทมนต์เนี่ยยังเล็กๆอยู่เลยนะ
ค่ะ ถูกก็น้องเวทมนต์เนี่ยอายุประมาณยังไม่เข้าโรงเรียนอ่ะน่าจะประมาณสาม สาม สามเกือบสี่ขวบได้อะค่ะแล้วคือเวทมนต์เนี่ยถามคุณลุกทุกวันเลยนะเมื่อวานเนี่ยคุณลุกบอกอะน้องเวทมนต์ถามแม่อยู่ไหนพ่ออยู่ไหนจนคุณลุกเองเขาก็ยอมรับว่าเขาโกหก
นะต้องโกหกครับบอกว่าอ่าพ่อแม่ไปร้องเพลงอยู่ต่างประเทศอะไรประมาณแบบนั้นนะครับจนน้องเวทมนต์เริ่มโตขึ้นไงนะครับก็เหมือนมาถามนะนะบอกว่าเนี่ยรู้จักแม่ใบเตยไหมอ่ะช่วยต่อสายคุยให้หน่อยได้ไหมโอ้คือตอนนั้นเนี่ยน้องลุกบอกว่า
เออ
น้องก็ตกใจนะว่าทำไมหลานเนี่ยพูดออกมาแบบนี้ไม่มีใครสอนด้วยนะคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะคือคิดถึงอ่ะ
แล้ว มันมีอยู่คลิปหนึ่งอ่ะที่ผมไปเห็นในโลกออนไลน์นะก็คือเหมือนกับว่า
อืม ค่ะ
น้องเวทมนต์เนี่ยไปหยิบเอาจิ๊กซอว์มาที่เป็นรูปครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องเวทมนต์เนี่ยนะฮะมาต่อซึ่งตอนแรกเนี่ยนะอ่ะเป็นคลิปเนี้ย
อ่า โห อ่า ค่ะ
ซึ่งน้องลุกเนี่ยพอเห็นปุ๊บเนี่ยว่าหลานเนี่ยไปหยิบจิ๊กซอว์อันนี้มาก็ถามบอกว่าไปหยิบมาจากไหน
อื
เนี่ยแล้วก็มาต่อได้ด้วยนะคุณผู้ชมฮะดู
ม นี่โอ้คือคลิปนี้เห็นแล้วก็แบบเออสงสารนะคะแล้วคือน้องเวทมนต์เนี่ยอยู่ๆก็พูดมาด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะได้เจอกับคุณแม่แล้วแล้วไปดูจังหวะนะที่พอตอนนักข่าวสัมภาษณ์คุณลุกไปอ่ะคุณลุกแบบหันหลังไปเพราะว่ากั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆนะคะเมื่อพูดถึงน้องเวทมนต์ดูค่ะ
ตอนที่ได้ยินน่ะ ยังแทบจะไม่เชื่อเลยคือมันมันมัน
ใบใบเตยพูดคำแรกอะไรอะคะตอนที่
ไม่ได้พูดอะไรกันเลยไม่ได้พูดอะไรกันเลย
อย่างอย่างอย่างลุกเครียดแล้วแล้วขณะเดียวกันใบเตยเองเขาเครียดไหมคะกับวันนี้เอง
ร้องไห้อย่างเดียว เครียดมากค่ะเครียดมากเพราะว่า เท่าเหมือนที่พี่ๆสื่อทราบแหละพอเอ่อทางทนายเราขอยื่นไต่สวนไปแล้วศาลอนุมัติในการยื่นไต่สวนอ่ะมันเหมือนความหวังมันมาแบบมามากมากๆเลยซึ่งเราก็จะรู้จากพี่เราดีเนาะพอเขามีความหวังมากๆอ่ะมันก็ เรารู้ว่าถ้าเขาผิดหวังอ่ะเขาจะเป็นยังไงแต่ว่าวันนี้ก็ ก็โล่งโล่งมากๆ
มองในมุมของความรู้สึกอะค่ะ เมื่อวานน้องเวทมนต์บอกว่า วันนี้จะได้เจอแม่ เรารู้สึกว่ามันเป็นความรู้สึกเชื่อมต่อกันระหว่างแม่กับลูกไหมว่าแบบเออมันจะเป็นจริงในวันนี้อะไรเงี้ย
เชื่อมากๆเลยค่ะเชื่อมากๆเลย เด็กอะพูดออกออกมาด้วยความที่เราไม่ได้บรีฟให้เขาพูดหรือว่าอะไรพูดตอนนั้นลูกก็ตกใจเหมือนกันที่เขาพูด ซึ่งเขาไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าวันนี้เราจะมาทำอะไร
อ่า
อืม ก็ ขอบคุณเขานะที่เป็น อะไรที่ทำให้เราอยากมีชีวิตอยู่เออ
นี่ครับคุณผู้ชมครับขณะที่คุณพ่อของใบเตยนะครับก็ให้สัมภาษณ์นักข่าวทางน้ำตาเลยทีเดียวนะครับคุณพ่อบอกว่าขอบคุณศาลที่เมตตานะครับแล้วก็ย้ำบอกว่าลูกสาวพ่อไม่ยุ่งเกี่ยวกับคดีนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับตอนนี้พ่อก็สงสารลูกสาวมากๆตอนที่ไปเยี่ยมลูกที่เรือนจำเนี่ยพ่อก็มีน้ำตาตลอดเวลาโอ้โหดูสิฮะจังหวะที่คุณพ่อเนี่ยนะครับให้สัมภาษณ์ไปก็น้ำตาไหลไปนะคือ
อืม
หลักให้พ่อลูกสาว
วันที่คุณพ่อบอกว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากที่สุดเนี่ยก็คือเมื่อวานนี้ฮะ
ตลอด คิดเป็นอย่างมากวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด
วันที่ลูกได้ออกมา
ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานพ่อก็ขอบคุณศาลนะฮะที่ให้ความเมตตา
ใช่ฮะอ่ะไปฟังเสียงคุณพ่อนิดนึงครับ
ให้กับครอบครัวของเรา นะโดยความบริสุทธิ์ของลูกสาวผม นะตั้งแต่ต้นตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะลูกสาวผมไม่เคยยุ่งเกี่ยว นะผม คิดถึงลูกสาวตลอด สงสาร พ่อเป็นลูกผู้หญิงแล้วก็มีหลานเวทมนต์ที่น่ารัก สงสารมากมากเลยวันนี้เป็นวันภูมิใจที่สุด ที่ได้ลูกได้ออกมาได้มาดูหลานนะฮะ จริงๆแล้ว ด้านคดีเนี่ยเราก็สู้มาตลอดให้หลักฐานตลอด เพื่อให้ลูกเราได้ออกมาไวๆวันนี้เป็นวันที่มีความสุขที่สุดครับผม
อ่ะหลังจากนั้นครับช่วงเย็นครับเจ้าที่ราชทัณฑ์ก็คุมตัวน้องใบเตยนะครับกลับมาที่ทัณฑสถานหญิงกลางนะครับปล่อยตัวชั่วคราวออกมาครับจังหวะที่มีการปล่อยตัวออกมาคุณผู้ชมครับ
อื ม
กองทัพนักข่าวเนี่ยไปเฝ้ารออยู่โอ้โหตั้งแต่ช่วงเย็นๆเลยทีเดียวและเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับช่วงเวลาประมาณทุ่มยี่สิบได้นะครับ
ค่ะ
น้องลุกน้องชายของใบเตยครับได้ขับรถเบนซ์สีขาวป้ายแดงมารอรับพี่สาวด้านในทัณฑสถานหญิงนะครับก็มีทนายความเข้าไปด้วยนะครับมีการยื่นเอกสารดำเนินการไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับเมื่อวานนี้หลายคนก็คิดว่าเฮ้ยกระบวนการต่างๆเนี่ยน่าจะยาวนานหรือเปล่านี่ฮะและรถเบนซ์ป้ายแดงคันนี้ครับ
ค่ะ นี่ ค่ะ
มารับใบเตยฮะ
นี่นี่นี่แล้วใบเตยนี่นั่งอยู่ด้านหลังนะคะ บริเวณเบาะหลังค่ะ นั่งอยู่ตรงกลางนะ คุณลุกเองก็ประกบข้าง
นะฮะ
เนี่ยก็ทักทายนะคะ ใบหน้าผอมเหมือนกันเนาะ ดูแบบดูผอมไปอ่ะ
คือหลายคนก็บอกผอมไปอย่างเห็นได้ชัดนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ใส่ชุดสีชมพูนะครับแล้วก็ใส่แมสสีขาวนะครับนั่งที่เบาะหลังกับน้องชายนั่นเองนะครับนักข่าวพยายามจะขอสัมภาษณ์นะครับแต่ใบเตยไม่ได้ลดกระจกลงมาพูดคุยด้วยนะครับ
ค่ะ
เจ้าตัวก็มีสีหน้าเรียบเฉยนะครับยกมือไหว้อยู่ในรถเท่านั้นเองนะครับหลังจากนั้นรถเบนซ์ป้ายแดงคันนี้ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวออกไปนั่นเองนะฮะ
ค่ะ ก็เป็นวินาทีที่ผ่านกองทัพนักข่าวแบบนี้หูไปกันหลายสำนักมากนะ แล้วเมื่อวานก็มีการไลฟ์สดกันด้วยนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะ
นะ
ก็กลับบ้านไปกอดลูกละ ทีนี้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตบอกเอาแล้วยังไงต่อคุณแม่เนี่ย คุณแม่ยังติดอยู่คุกอยู่เลยเนาะ
สามีของใบเตยนะครับแน่นอนครับว่าเป็นจำเลยคดีเดียวกันนะครับก็แชร์ลูกโซ่
ค่ะ
ฟอเร็กซ์ ทรีดี นั่นเองครับทนายความบอกว่าเดี๋ยวต้องหารือกับแม่ของดีเจแมนก่อนนะครับเพราะว่า
ค่ะ
รายละเอียดคดีมันต่างกับของใบเตยครับก็อยู่ระหว่างการหารือกันนะคุณผู้ชมครับสำหรับใบเตยเองนะครับยังถือว่ายังอยู่ในกระบวนการสู้คดีนะเช่นเดียวกับผู้ต้องหาคนอื่นๆนะคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
แค่ถูกปล่อยตัวออกมาชั่วคราวเท่านั้นเองได้รับการประกันตัวชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวมีการนัดตรวจหลักฐานคดีนี้อีกครั้งหนึ่งก็คือกรกฎาคมปีหน้าฮะ
ค่ะ เห็นบอกว่า ก็มีการยื่นเอกสารหลักฐานอะไรแบบนี้อย่างพาสปอร์ตตัวจริงเนี่ยก็ยื่นให้กับศาลพิจารณาด้วยนะคะก็เป็นการต่อสู้ในทางคดีเพื่อให้ใบเตยซึ่งเป็นลูกความเนี่ยนะคะออกมาเพื่อจะได้มาเลี้ยงลูกแต่ก็ยังเป็นผู้ต้องหาอยู่นะ
ใช่ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านดีเจแมนเห็นบอกว่าทนายก็จะใช้หลักฐานชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ยังยืนยันความบริสุทธิ์ใจค่ะแต่ท้ายที่สุดเดี๋ยวก็รอดูแล้วกันนะคะเพราะว่าตอนนี้แม่ของดีเจแมนก็ไปแจ้งดีเจแมนแล้วว่าทางด้านของภรรยาคือคุณใบเตยเนี่ยได้รับการประกันตัว
ครับ ครับเมื่อวานนี้ทนายเดชากิติวิทยานันท์นะครับได้โพสต์ในเพจทนายคลายทุกข์นะครับบอกว่า
ค่ะ
เหตุผลที่ศาลให้ประกันตัวใบเตยเนี่ยเนื่องจากมีการตรวจพยานหลักฐานแล้วอัยการไม่ค้านนะครับ ก็ให้เหตุผลบอกว่าต้องออกไปเลี้ยงลูกนะครับแล้วก็เรื่องของเงินโอนเข้าบัญชีเนี่ยมีเพียง เก้าแสน บาทเศษเท่านั้นเองแล้วก็มีการโอนเข้ามาเพียงสามครั้งนะครับ ก็อย่างที่บอกไปครับการยื่นประกันตัวเป็นครั้งที่สามเนี่ยทนายเดชาบอกว่าก็คิดว่าศาลคงพิจารณาแล้วว่าไม่น่าจะมีการหลบหนีนะฮะก็เลยยอมให้ประกันตัวชั่วคราวออกมาอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ